พี่ปันปันทำกับข้าวให้น้องข้าวปั้นน้องข้าวปั้นยังเด็กอยู่ พี่ปันปันอย่าไปใกล้นะครับ
ไฟมัน
อันนี้ก็คือเชฟกระทะน้อยครับ
น้อย
เฮ็ดหยังพี่ปันปัน
เอา ฟืนใส่อีกครับ
ครับ นี่ครับเชฟกระทะน้อย ต้มหยังนี่ครับ
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า
ต้มมาม่าเด้อครับโอ้ เชฟเพิ่นโอ้ย
มาม่าไทย
เชฟกระทะน้อยนี่
นี่น้ำเริ่มเดือดแล้วกัน
ไม่ใช่
เดือดแล้วแบบเนี้ย
เฮ็ดเลยครับเชฟ
มาม่ามาม่า มาม่า
เดี๋ยว ใส่ไวจ้า
แค่ตุ๊ดแต่ใส่ขี้
เนี่ยพูดเพราะๆดิเชฟ
เฮ้ย
นี่วันนี้แป๊บเดียว
เฮ้ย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 ใส่มาม่าจิล่ะ
เดือดเลย
ใส่มาม่าเลยนี่ ใส่มาม่าเลย
เอาจิล่ะ
เอายังเอาเด้อ
ให้พี่ทำให้ให้พี่ปันทำให้เชฟ
ให้น้อง
โอเค
เฮ็ดให้
เชฟนะครับอันนี้คือ พี่ปันปันนะครับกำลัง
เอาละเอาละ
ข้าวปั้นอย่าไปใกล้มันร้อน ให้พี่ปันเป็นเชฟพี่ปันทำให้ อันนี้คือเชฟกระทะน้อยครับ เซียนว่าวนะครับอันนี้คือเซียนว่าวปันนะครับอันนี้คือเซียนว่าวปั้นนะครับ
ใส่หมดไหมหรือใส่
ทั้งสองคนเพิ่นเป็นเซียนว่าว
ไม่ต้องใส่นะ ค่อยๆใส่ค่อยใส่
ว่างเว้นจากการเรียนหนังสือเพิ่นก็จะมาทำว่าวว่าวที่เพิ่นทำคือหนึ่ง ว่าวสองห้อง ว่าวจุฬาเป็นบ่ ว่าวยังอีกครับ
ว่าไม่รู้
ว่าวแม่ลูกนะครับหรือว่าว่าวสองห้อง
ว่าจุฬา
ครับ
ว่าหูกระต่ายว่าหำ
นี่ครับตอนเที่ยงเพิ่นก็เป็นเชฟกระทะนะครับ
เฮ้ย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 
ข้าวปั้นออกมาให้พี่ปันทำนะครับอันนี้คือเชฟมือหนึ่งของอีสานบ้านเฮา เชฟกระทะน้อย
เรียกครับ เรียก
โอเคครับ อันเชฟปันทอดไข่เป็นบ่
โอ้ยเนี่ย
ส่วนมากเป็นหยังครับแบบนี้แม่นบ่ ตอนแรก
เข้าบ้านดูมันเดือดไวมากเลย
อันต้มมาม่าใส่หยังครับเชฟ
ใส่ไข่ใส่หมู
ใส่ไข่ใส่หมูนะครับเพิ่นเฮ็ดกินตอนเที่ยงครับช่วงวันหยุด
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
เหรอ พี่ปันปันนะครับเพิ่นเป็นเชฟส่วนผู้ช่วยเชฟคือ น้องข้าวปั้นนะครับ
เอายังปั่นหรือว่า ชิมแล้วสิเอา
เอาเชฟชิมมึง เชฟปันชิมดู ถึงจะรู้รสชาติ มันร้อนมันร้อนน่ะนั่น ครับเชฟเพิ่นกำลังจะได้
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีใครกิน
สุกแล้วนี่
สุกแล้วเจ้าใส่เลยไหมหรือว่าจะเอา
ครับบ้านมาเดี๋ยวให้พี่ปันทำให้
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย
ครับเชฟเพิ่นนะครับ อันนี้สูตรเชฟนะครับ เชฟปันปัน เสร็จเรียบร้อยครับ
มาขอเข้าบ้าน
แซ่บแซ่บแซ่บเชฟปันเชฟปันนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ อันนี้คือเชฟปันนะครับผมเซียนวาวครับเซียนวาวแห่งอีสานบ้านเฮา